มีชุดพนักงานเสิร์ฟเข้ามานะคะ จะมีเป็นสีเทาค่ะ สีเทาเข้ามานะคะ สีเทาแบบเทาอมดำอะค่ะ เทาออกออกดำ อันนี้จะมีเป็นไซส์ L เข้ามาค่ะ ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล เข้ามานะคะ รุ่นนี้จะขายคู่กับผ้ากันเปื้อนนะคะ จะมาเป็นเซ็ต เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะเนื้อผ้า เนื้อผ้าดีมากค่ะรุ่นนี้ ผ้าจะเงานิดหน่อยค่ะ ผ้าจะเงาเงานิดหน่อย นี่ด้านหลังนะคะ คอปกจะ คอปกจะเป็นสีดำค่ะ นี่ค่ะคอปก อันนี้แบบมีที่รองปกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็แขน แขนนี่ปลายแขน ปลายปลายแขนก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ เวลาลูกค้าพับแขนเสื้อ จะได้แมทกับคอปกค่ะ นี่ค่ะ ปลายแขนก็เป็นสีดำ สวยค่ะรุ่นนี้ นี่ค่ะ เป็นชุดเสิร์ฟสไตล์แบบสไตล์ยุโรปอะ